จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อใน Minecraft มีสัตว์ในทะเลเข้ามาใหม่ เยอะแยะ คือคลิปนี้ผมไม่ได้เอามาเล่นเอาชีวิตรอดนะ แต่แค่จะมา รีวิวแอดออนเฉยๆซึ่งลิงก์ดาวน์โหลดก็อยู่ใต้คำอธิบายนะครับ ดูคลิปไปจบด้วยล่ะ ไหนมาดูซิว่าของข้างในนี่มีอะไรมั่ง นี่มาเริ่มจากอันแรกเลย ไข่อันแรก อะไรก็ไม่รู้เนี่ยหลากสีมากมาย มาแล้ว มาดูกันว่ามันจะเป็นตัวอะไร มา เฮ้ย เฮ้ย มีหอยด้วยว่ะ อันนี้มันเกิดเองแล้วเนี่ย ผมไม่ได้ปล่อย นี่ เอ้ย กระเบนนะครับ นี่มันก็จะสามารถเกิดได้ตามธรรมชาตินะครับ พวกสัตว์ในนี้ เดี๋ยวไอ้เหี้ย <laughs> อันนี้ไม่ใช่อะไรไอ้เหี้ย อันนี้กูเสกเองนี่แหละไอ้สัตว์ เดี๋ยวไปดูที่มันเกิดกันแล้วกัน นี่มันก็จะเพิ่ม ต้นเห็ดมาใหม่นะครับ ต้นเห็ดใต้น้ำมาใหม่นะครับ แอดออนนี้นะครับ มันจะเพิ่มหลายที่มากเลยนะครับ ซึ่งผมก็รีวิวไม่หมดหรอก มันต้องหานะครับ มันถึงจะเจอนะครับ อันนี้มันคืออะไร อันนี้คืออะไรก็ไม่รู้นะครับ มันน่าจะเพิ่มมานะครับ ผมก็ไม่แน่ใจมันคืออะไร เดี๋ยวเรามาลองเสกพวกสัตว์นี้นะครับ มันจะคืออะไรนะครับ อันนี้คืออะไร อันนี้คือไก่กระเบนนะครับ ปลากระเบน ปลากระเบนสวยงาม อันนี้คือตัวอะไร เฮ้ย นี่มันหอยทาก หอยทากเทอร์โบนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแพนกวินนะครับ รู้แล้วอันนี้ สีก็รู้ อ้าว ไอสัตว์ไม่ใช่ ไอสัตว์ ฉลามวาฬใช่ป่าวะ น่าจะใช่มั้ง ไอเชี่ยกูดูก็แพนกวินไอสัตว์ แต่นี่ได้เป็นฉลามวาฬนะครับ มีแมวน้ำด้วย
What? What the fuck?
เอ้ย ไม่ใช่ไอสัตว์ม้าน้ำ ไอเหี้ยกูก็ อันนี้เป็นหอยนะครับ เราก็เจอแล้วนะครับ หอย เฮ้ย ไอ้เหี้ย อะไรวะเนี่ย ไอ้เหี้ยแสดงว่ามันต้องอึดแน่นอน หุ้ย ที่มันปูดึกดำบรรพ์ใช่ป่าวะ วันนี้ผมขอลองข้ามดีกว่า ตาย ตาย ตายแล้ว ดรอปอะไรวะ คืออะไรอะ ฮัลโหล มันคืออะไร โอ้ กุ้งเก้า กุ้งหรือปูก็ไม่รู้นะเนี่ย ไหน อันนี้ใช่ไหม อันนี้เสกมาแล้วเนาะ มาต่อมาคืออะไรนี่ คืออะไร หุ้ย แมงกะพรุน แมงกะพรุนวันดูท่าน่าจะติดพิษนะ แมงกะพรุนอันนี้ อันนี้ก็เป็นลูกกุ้งนะครับ เป็นกุ้งมังกร ใช่เปล่าไม่รู้นะครับ พูดไปงั้นแน่ อันนี้เป็นปูนะครับ ปูเสฉวนนะครับ ซึ่งทำไมไอ้สีม่วงไม่ออกไป เอาสีม่วงออกไปจากหน้าจอกู โอเค นี่นะครับ เป็นปูนะ เหมือนแมงมุมเลยใช่ไหม เฮ้ย ตัวอะไรวะ อุ้ยเหี้ยตัวเหี้ยอะไรเนี่ย ไอสัตว์ พญานาค ไอเหี้ยอะไรเนี่ย เฮ้ย น่ากลัว ไอสัตว์ ตัวอะไรวะ เชี่ย น่ากลัว พญานาค ไอสัตว์มีด้วยเหรอวะ ใครแม่งค้นคว้าวิจัยวะเนี่ยไอสัตว์ มีพญานาคใต้น้ำด้วยไอ้เหี้ย มาต่อมา มาดูไข่กันต่อนะครับ มาเริ่มจากที่ไข่นี้ เรายังไม่ได้สำรวจ ต้องสำรวจให้ครบทุกไข่นะครับ นี่ไอ้เหี้ยเพนกวิน นี่คืออะไรเนี่ย เอามา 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 โอเค มาดูครับนะครับ สีเหลืองคืออะไร เป็นปลานะครับ เป็นปลาธรรมดา อันนี้คืออะไร ตัวอะไรเนี่ย อ๋อ ดาวนะ ปลาดาว ตัวเหี้ยอะไรเนี่ย สัตว์ปลาอะไรวะ เหี้ยอะไรอีกเนี่ย Amethyst fish ไอสัตว์ปลา amethyst คืออะไรวะ ปลาอะไรเนี่ย น่ากลัวจัดๆ อันนี้คือหอยนะครับ หอยที่เราเจอที่ริมหาดนะครับ เอ้าเหี้ยอะไรเนี่ย ไอสัตว์เพนกวิน ทำไมเพนกวินเป็นอย่างเงี้ย อ๋อ คืออะไรวะ เมื่อกี้เพนกวิน bug เหรอวะ เอ้ยเพนกวินนะครับ น่ารักมากเลย น้องน่ารักมากนะครับ นี่คืออะไร อ๋อ ลูกฉลามนะครับ เดี๋ยวอันนี้กูรีวิวแล้วไม่ใช่เหรอ อุ้ย ไอ้เหี้ยเริ่มแหลกแล้วไอ้สัตว์ ไม่ไหว ไปที่อื่น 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 ไปตรงนี้แล้วกัน อันนี้ตัวอะไร ปลา เหมือนเป็นปลาฉลามนะครับ ฉลามหัวค้อนนะครับ หรือเปล่าไม่รู้นะครับ อันนี้ก็เป็นปลาอะไรก็ไม่รู้ ปลาบู่มั้งครับ อันนี้ปลาอะไรวะ เชี่ยน่ากลัวไอ้สัตว์ ปลาอะไรนะ ปลาจระเข้ปะเนี่ย ปลาปากจระเข้ หรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับ กูก็ไปเรื่อย ดูที่ไข่สีนี้กัน มันจะเป็นอะไร อันนี้ก็เป็นหอยทากเทอร์โบเหมือนกันนะครับ แต่เป็นสีดำนะครับ อันนี้ก็เป็นม้าน้ำ นี่ม้าน้ำ อันนี้ตัวอะไรวะ ตัวเชี่ยอะไรเนี่ย ไอสัตว์พญานาคเกล เฮ้ย เหมือนเป็นตัวแม่นะเนี่ย ไอ้เชี่ยตัวยิงควาย เดี๋ยวนะ ปล่อยข้างบนได้ไหม ว้าว แป๊บนึงนะ โอ้ย ไอ้เหี้ยน่ากลัว ไอ้สัตว์ดูดิ เหี้ยแม่งกัด หอยหมด เอาค้างหมดเลย เอาแป๊บนึงนะ โอเค เลื่อนขึ้นเยอะ มาดูกัน อันนี้ก็เป็นปูนะครับ เอ้ย ไม่ใช่ดิ กุ้ง นี่มันรีวิวไหมไม่หรอ อันนี้ก็รีวิวแล้วไม่ใช่ดี ไม่ใช่ มันรีวิวแล้ว อันนี้ก็แมงกะพรุนไอ้เหี้ยทำไมไข่มันเอ๋อจังวะ ชิบหายกูรีวิวหมดแล้วเนี่ย ตัวเหี้ยอะไรเนี่ย ไอ้หอยนี่ก็รีวิวแล้วนะครับ เหลืออีกไข่หนึ่งเป็นไข่อะไร ไข่นี้น่าจะรีวิวว่าละเออเหี้ยไม่ต้องหวัง นั่นนะกูว่าอะไรเหี้ยตัวแรกเลยสัตว์ปลากระเบน มาเดี๋ยวเรามาดูของกันนะครับ นี่ของมันก็จะเพิ่มมานะครับ เห็นปะนี่ของมันเพิ่มมาเยอะมากเลยนะครับ มันจะเป็นพวกอะไรก็ไม่รู้นะครับ ขวดน้ำนะครับ แว่นกรองแสงนะครับ แล้วก็สามารถใช้กรองแสงได้ ทุยเหี้ยมันเป็นแว่นดำน้ำนะครับ นี่แว่นดำน้ำนะครับ ไม่รู้ใส่ได้แล้วมันจะหล่อเท่สักขนาดไหนก็ไม่รู้นะครับ มาลองใส่กันเองนะครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบพวกแบบเนื้อแซลมอนนะ เอาไปทำซูชิ แล้วก็ต้นเห็ดนะครับ ไม่รู้มันคืออะไรนะครับ นี่ อันนี้ก็จะเป็นดาบนะ พวกดาบก้ามปูอะไรเงี้ย เดี๋ยวให้ดูนะครับ นี่ ค้อนด้วยวะ นี่ อันนี้คืออะไรวะ เฮ้ย คืออะไร อ๋อ ถังออกซิเจน ใช่ใช่ อันนี้คือถังออกซิเจนนะครับ ตอนแรกผมก็นึกว่าขวดน้ำไอ้เหี้ย อันนี้ก็จะเป็นก้ามปูนะครับ ตี ตาย อันนี้ก็อะไรก็ไม่รู้นะครับ แต่ที่รู้มืดแล้วนะครับ ก็คงต้องจบคลิปนี้แล้วล่ะ เดี๋ยวปรับช้าแป๊บนึงนะ โอเคครับ ถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้ผมได้นะครับ แล้วก็อย่าลืมมาดาวน์โหลดกันนะครับ ลิงก์ก็อยู่ใต้คลิปนะครับ แอดออนตัวนี้นะครับ เป็นแอดออนที่แปลกใหม่ดีนะครับ ก็เพิ่มสัตว์มาเยอะมากมายนะครับ สุดยอดมากเลยนะครับ Minecraft ไม่เคยมีอะไรแบบนี้ ถ้าเกิดมีก็คงเล่นไม่ค่อยได้แล้วแหละ ไอ้เหี้ยแหลกชิบหายนะครับ คลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ โอเค ไปแล้วครับ บ๊ายบาย